เรามาดูวิธีการใส่ layer ลงไปในเว็บเพจกันนะคะ การสร้าง layer นะคะ เราสามารถทำได้ 2 วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกก็คือเราจะใช้คำสั่งจากเมนู Insert นะคะ แล้วเลือก Layout Object แล้วก็เลือก Layer โดยคลิกที่เมนู Insert ไปที่ Layout Object แล้วเลื่อนไปที่คำสั่ง Layer และคลิกนะคะ ก็จะเป็นการแทรก Layer ลงไปในเว็บเพจในตำแหน่งที่เคอร์เซอร์เราอยู่ ก็คือตำแหน่งมุมซ้ายของเว็บเพจนะคะ เมื่อเราเลื่อนเมาส์ไปที่ Layer นะคะ ที่ขอบรอบๆ Layer คุณจะเห็นลูกศรสี่หัวเกิดขึ้น ลูกศรนี้จะใช้สำหรับในการเลือกนะคะ แล้วก็เคลื่อนย้าย layer ได้ด้วย โดยชี้ไปที่ขอบนะคะ กดเมาส์ค้าง แล้วลากย้ายตำแหน่งของ layer ไปวางในตำแหน่งใหม่ตามต้องการ ถ้าเราคลิกที่ Insert Layout Object แล้วก็ Layer อีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ตำแหน่งของ Layer ในตำแหน่งเดิม แต่ Layer ตัวนี้จะเป็น Layer ตัวที่ 2 นะคะ แล้วก็เลือก Layer แล้วก็เลื่อนไปวางในตำแหน่งใหม่ นี่คือวิธีการแทรก Layer นะคะ วิธีที่ 1 ก็คือใช้เมนู Insert Layout Object แล้วก็เลือกคำสั่ง Layer แต่จะมีอีกคำสั่งหนึ่งที่ใช้ในการใส่ Layer ลงไปในเว็บเพจ แต่เราต้องใช้วิธีการวาดขอบเขตของ Layer ลงไปในเว็บเพจเองนะคะ โดยที่เราจะใช้เครื่องมือ Layer นะคะ ให้เปลี่ยนเมนูของ Insert Bar ตรงนี้เป็น Layout นะคะ เมนู ภายในแท็บ Insert Bar ของ Layout ตรงนี้ เราจะเห็นมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งนะคะ ที่อยู่เป็นปุ่มที่ 3 ของ Insert Bar ที่เขียนว่า Draw Layer ตรงนี้ คลิกบนปุ่ม Draw Layer นะคะ แล้วเลื่อนเมาส์ลงไปในเว็บเพจในตำแหน่งที่คุณต้องการจะวาง layer กดเมาส์ค้างไว้แล้วก็วาดนะคะ โดยการลากเมาส์ไปนะคะ ลากลงเพื่อขยายความสูงของ layer นะคะ ลากไปด้านขวาเพื่อขยายความกว้างของ layer แล้วปล่อยเมาส์เราก็จะได้ layer มาอีกหนึ่ง layer นะคะ โดยการใช้เครื่องมือ Draw Layer วาด อันนี้จะเป็น layer ที่ 3 เมื่อเราคลิกที่ปุ่ม Draw Layer อีกครั้งหนึ่ง เราวาด layer มาอีกตัวหนึ่งแล้วปล่อยเราก็จะได้ layer ที่ 4 มา layer แต่ละตัวนั้นก็จะเป็นอิสระจากกัน เราสามารถที่จะเลือก layer ต่างๆ แล้วจัดตำแหน่งนะคะ ว่าเราอยากจะให้แต่ละ layer นั้นวางตรงไหนนะคะ เมื่อเราได้ layer แล้วนะคะ ถ้าเราจะใส่เนื้อหาลงไปใน layer ก็เพียงแต่คลิกเมาส์ลงใน layer ที่ต้องการนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อหาได้ เนื้อหานั้นจะเป็นเนื้อหาที่เราพิมพ์เข้ามาใหม่ โดยที่คุณสามารถที่จะคีย์ข้อความ นะคะที่เป็นเนื้อหาธรรมดา หรือจะ insert image นะคะใส่รูปภาพมา ซึ่งใน layer นั้นนะคะ คุณสามารถที่จะใส่รูปภาพ ใส่ข้อความ บรรจุลงไปใน layer หนึ่งๆได้ โดยที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องหนึ่ง layer จะต้องเป็นเฉพาะข้อความเท่านั้น หรืออีกหนึ่ง layer จะต้องเป็นรูปเท่านั้นนะคะ ก็คือเนื้อหาที่อยู่ภายใน layer นั้นจะมีได้ทั้งข้อความ รูปภาพ หรือเราสามารถที่จะใส่ตารางนะคะ เราสามารถที่จะใส่ตารางลงไปใน layer ได้อีกด้วย ก็เป็นตารางที่เรากรอกเนื้อหา ของเว็บเพจลงไปในนี้ นะคะ การทำงานกับ layer นั้นนะคะ เราต้องเลือก layer ที่เราต้องการทำงานด้วยก่อน ถ้าจะใส่เนื้อหาก็คลิก ถ้าต้องการจะย้ายตำแหน่งของ layer ชี้ไปที่ขอบของ layer แล้วคลิกจนเกิด handle นะคะ กดเมาส์ค้างไว้แล้วลาก layer ไปวางตำแหน่งใหม่ หรือจะคลิกที่มุมบนของ layer ตรงนี้ ตัวนี้คือตัว ป้ายที่บอกว่าตรงนี้เป็น layer แล้วเราคลิกลากนะคะ ย้ายตำแหน่ง layer ได้ การปรับปรุงแก้ไข layer นั้นก็สามารถทำได้โดยการ เลื่อนเมาส์ไปชี้ที่จุด handle รอบๆ layer ตรงนี้นะคะ เพื่อปรับขนาดของ layer ตามที่ต้องการนะคะ ว่าต้องการให้ layer มีขนาดเท่าไหร่ โดยชี้ไปที่จุด handle แต่ละด้านแล้วปรับขนาดตามที่คุณต้องการ คลิกตรงนี้เพื่อลากนะคะ layer ไปวางในตำแหน่งใหม่ ในการทำงานกับ layer นะคะ โปรแกรมจะมีคำสั่งพิเศษที่ใช้ในการแสดงว่านะคะในเว็บเพจของเรามี layer อยู่ทั้งหมดกี่ตัว และ layer แต่ละตัวนั้นนะคะ เราจะเลือกในการซ่อนหรือแสดง layer อย่างไรได้นั้นนะคะ ซึ่งโปรแกรมจะมีไอคอนพิเศษให้ เราเรียกว่าเป็น invisible element นะคะ เป็นไอคอน สำหรับ เนื้อหาพิเศษ จำพวก layer หรือพวกลิงก์อะไรต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดดูในหน้าจอตอนนี้คุณจะไม่เห็นนะคะว่า คุณมีไอคอนของ layer อยู่ คุณต้องไปเปิดไอคอนของ layer ขึ้นมา โดยการคลิกที่เมนู Edit เลือกคำสั่ง Preference แล้วก็ไปที่หัวข้อของ Invisible Element นะคะ ใน Invisible Element ตรงนี้เราจะไปคลิกเลือกนะคะ ให้เขาโชว์ไอคอนของ Layer ด้วย เราจะได้รู้ว่าเรามี Layer ทั้งหมดกี่ตัว และแต่ละ Layer นั้นนะคะ ต้องคลิกเลือกตรงไหนและจัดการอะไรกับ Layer ได้บ้าง โดยการเลื่อนมาคลิกที่นะคะ Anchor Points for Layer คือตัวนี้นะคะ ที่เป็นรูปตัว C คลิกตรง Check Box ให้มีเครื่องหมายถูก จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเค แล้วสังเกตว่าในเว็บเพจของคุณนะคะ จะมีไอคอน Layer อยู่ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ถ้าไอคอนไหนเป็นสีทึบ แสดงว่าปัจจุบันคุณทำงานอยู่ที่ Layer นั้น ถ้าคุณมาคลิกที่ไอคอน Layer นี้ก็คือคุณเลือก Layer นี้ หรือคุณจะมาคลิกที่นี่ ไอคอนนี้ก็จะเป็นสีเข้มนะคะขึ้นมา บอกให้รู้ว่านี่คือคุณทำงานกับ Layer นี้อยู่ การแสดงของไอคอนนะคะ ก็จะช่วยให้เราเลือก Layer ได้แม่นยำขึ้นนะคะ เพื่อกำหนดค่าต่างๆ ให้กับ Layer ได้ง่ายขึ้น จะได้ไม่สับสน เวลาเรามี Layer นะคะ อยู่ในเว็บเพจ หลาย ๆ ตัวหรือหลายชิ้นนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ช่วยในการเลือก แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเลือกคำสั่งจาก Edit Preference เมื่อกี้แล้ว แต่ยังไม่เห็นไอคอนตรงนี้ ซึ่งมันจะมาจากอีกคำสั่งหนึ่งนะคะ ในการแสดงไอคอนตรงนี้ก็คือให้คลิกที่ปุ่ม View Option แล้วไปที่ Visual Aid คำสั่งนะคะในการแสดง หรือซ่อนไอคอนพิเศษนี้ก็คือคำสั่ง Invisible Element ถ้าเกิดว่าคุณไปยกเลิกคำสั่งนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะเลือกคำสั่งจาก Edit Preference แล้วคุณไปเช็คนะคะ โชว์ Anchor Point ของ Layer ก็ตาม แต่คุณก็จะไม่เห็นไอคอน Layer ในนี้ ถ้าคุณไม่เลือกคำสั่งนี้ด้วยนะคะ ก็คือ View Option Visual Aid แล้วก็เลือก Invisible Element ถึงจะปรากฏไอคอนของ Layer ขึ้นมาให้คุณเลือกนะคะ